ข้าพระพุทธเจ้า นายสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรม ประธานมูลนิธิศรีธรรมราชา พร้อมด้วยปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดรัชกาลที่ผ่านมาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ โดยเสด็จเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรด้วยพระวิริยะอุตสาหะและพระปรีชาญาณอันล้ำเลิศ เสด็จพระราชดำเนินไปทุกแห่งหนทั่วผืนแผ่นดินไทย เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงพสกนิกร พระองค์ได้ทรงทุ่มเทพระวรกายและพระราชาฤทัย ในการส่งเสริมอาชีพแก่ราษฎร สร้างงานสร้างรายได้ อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาไทย รวมทั้งทรงห่วงใยและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมของชาติ พระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นี้ ได้แผ่ปกเกล้าปกกระหม่อมให้ปวงชนชาวไทย มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเปี่ยมด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน